ข้อ 1 หน้า 39 นายวีระต้องการล้อมรั้วที่ดินให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้เราควรจะวาดรูปภาพประกอบในการทำความเข้าใจ เพื่อปลูกบ้านโดยด้านหนึ่งของพื้นที่ที่ต้องการล้อมรั้วอยู่ติดแม่น้ำซึ่งไม่ต้องมีรั้วกั้นติดตั้งให้ตรงนี้ ไม่ต้องกั้นรั้ว ถ้ารั้วที่กั้นทั้งหมดยาว รั้วที่กั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย3ด้านเนี้ยรวมกัน 20 เมตร ถ้าต้องการล้อมรั้วอยู่ติดแม่น้ำซึ่งไม่ต้องกั้น ถ้ารั้วที่ล้อมกั้นทั้งหมดยาว 20 เมตร นายวีระจะล้อมรั้วได้พื้นที่มากที่สุดเท่าไหร่ ถูกไหม ครูถามถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าต้องมี2ด้านเหมือนกัน สมมติครูให้2ด้านนี้เป็นอะไร x อันนี้ก็เป็น x ถูกไหม ก็จะเกิดพื้นที่ที่ล้อม 20 เมตร ก็เกิดจากล้อมแค่3ด้านใช่ไหม ก็เป็น x บวก x บวกอะไร บวกด้วย 20 ลบ 2x ด้านนี้จะเรียกว่า 20 ลบ 2x รวมกัน3ด้านถึงได้ 20 เมตร โจทย์สั่งว่าให้หาพื้นที่ที่มากที่สุดที่จะทำการล้อมรั้ว พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือด้านคูณยาว ในที่นี้เราให้ x แทนยาว ด้านเราก็คือ 20 ลบ 2x ก็เอา2อันนี้มาคูณกัน ก็จะได้เป็นว่า ก็จะเป็น 20 ลบ 2x คูณ x จะได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็จะเป็น 20x ลบ 2x กำลัง 2แสดงว่าตรงนี้เราคืออะไร คือพื้นที่มากสุดฐานะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บ เราดึงตัวร่วมได้ไหม กระจายเข้าไปก่อนเราค่อยดึงตัวร่วมดีกว่า 20x ลบ 2x กำลัง 2 ตัวร่วมคือเลข 2 ตัวร่วมคือ 2 เราไม่เอา 2x เพราะอะไร เพราะเราต้องการให้ x รวมกันเป็นตัวเดียวนะคะ ครูก็จะให้เป็น x สลับตำแหน่งก่อน x ไม่ควรติดลบ ก็ลบ 2 ถึงข้างนอก ก็จะเป็น x กำลัง 2 ลบ 10 ถูกไหม ไม่งงนะ เราก็จะได้ตัวนี้มาใช้ แทนวิธีทำนะคะ อันนี้อันข้างบนนั้นเป็นวิธีคิดวิธีทำในวงเล็บมา x กำลัง 2 ลบ 10x นะคะ เติม x หลังเลข 10 ให้ครูที ให้ x แทน ความกว้าง ของรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ จะได้ว่า พื้นที่มากที่สุด ที่จะได้ก็คือลบ2วงเล็บ x กำลัง2ลบ10 10x โทษทีลืม x ทันนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บ เธอก็ต่อเลย เราบอกแล้วว่าตัวแปรมันควรมีตัวเดียวเราจะได้ทำง่าย ดังนั้นทำยังไงให้ตัวแปรหายไป ได้บรรทัดแรกถูกไหม นี่นะ x กำลัง2ลบ 10x ครูต้องมองก่อนว่าตัวนี้เกิดจากอะไรก็2คูณ x คูณ5เห็นไหม พอได้แบบนี้ปุ๊บเราทำต่อได้แล้วว่าเป็นอะไร นี่นะ ดีๆนะ x กำลัง2ถูกไหมลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2คราวนี้ มันมีตัวนี้บวกเพิ่มก็ต้องหักออกเพื่อให้กดบรรทัดเท่ากัน ก็
ลบ5กำลัง2
ก็จะได้ x ลบ5ทั้งหมดกำลัง2ลบ25 5กำลัง2
ลบ25เพราะ5กำลัง2เท่ากับ25
เธอก็รู้แล้วว่าตัวเนี้ย ค่ามันต้องมากสุดได้เท่าไหร่ได้แค่5ซึ่งถ้านี้ติดลบได้ไหมไม่ได้ความกว้างความยาวทุกอย่างความสูงมีค่าต้องเป็นบวก เพราะโจทย์มันแทนความกว้างความยาวถูกไหม ก็จะได้ว่าอะไร จะ ได้ว่า พื้นที่มากที่สุด คือ เมื่อ x เท่ากับ 5คอยหามากสุดไม่ต้องมีมากกว่าน้อยกว่าเลยให้ใช้เท่ากับ ดังนั้น ทวนคำตอบนะคะ นายวีระ ล้อม รั้วให้ มีพื้นที่ มาก ที่สุด ได้ เท่ากับ แทนโจทย์เลยค่ะ คืออะไรตัวหน้า ย่อก่อนนี่ เอามาใส่ x คืออะไร x คือ5 5 5วงเล็บ20ลบ 2x ก็5เนี่ย
เท่ากับ5วงเล็บ20ลบ10จะเท่ากับ5คูณด้วย10
10เท่ากับ50ตารางเมตร ตอบ จากโจทย์เขาหาอะไร ต้องตั้งค่าราคาขนมชิ้นละกี่บาทจึงทำให้เกิดรายได้จากการขายขนมมากที่สุด โจทย์ก่อนเราวิเคราะห์โจทย์กันก่อน ทำขนมชิ้นนิดนึงเราเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะ ทำขนมชิ้นหนึ่งขายได้วันละ60ชิ้นขายได้60ชิ้น ต่อวัน ถ้าคิดราคาขนม 40 บาทต่อชิ้น ขายหมดอันนี้ขายหมด แต่ถ้าเพิ่มค่าขนมเป็น42 บาท ต่อชิ้น จะเหลือ1ชิ้น ถ้าเพิ่มค่าขนมอีกเป็น44 บาท ต่อชิ้น เหลือ2ชิ้น เหลือขนม2ชิ้น และพบว่าจำนวนขนมที่เหลือจะเพิ่มขึ้น1ชิ้นเมื่อเพิ่มทุกๆ2บาท สรุปได้ว่าถ้าเพิ่ม เงิน ทุกๆ2บาท จะ เหลือ ขนม เพิ่ม ขึ้น1ชิ้น อันนี้ที่เราได้ข้อสรุป ดังนั้นต้องตั้งค่าขนมชิ้นละกี่บาทจึงทำให้มีรายได้มากกว่าการขายขนมมากที่สุด รายได้จากการขายขนมจึงจะทำให้มีรายได้จากการขายขนมได้มากที่สุดต้องการเงินรายได้มากที่สุดรายได้นะ ยังไม่ใช่กำไร อันนี้ได้เงินกี่บาท ได้รายได้ เท่ากับ ขายหมดก็40 บาทคูณ60อันนี้ได้รายได้เท่ากับ42คูณ60ลบ1อันนี้ก็จะเป็น44คูณ60ลบ2ได้เงิน
คูณจำนวนเงินแล้วจะได้ผลรายได้ดังนี้นะคะ
เห็นไหม เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็ต้องกำหนดรูปสมการมาจะดีที่สุดถูกไหมคะ เธอก็จะได้เป็นอะไร ครั้งแรก40บวก 2x เท่ากับ คูณด้วยเดี๋ยวก่อน 60 ลบ x ถูกไหม
อย่าลืมนะคะเราสมมุติให้ x เป็นจำนวนชิ้นที่เหลืออยู่ เมื่อเราขึ้นราคา ขนม
จากรูปประโยคตรงนี้ เราจะได้ตัวนี้ส่วนตัวนี้เราได้ตัวนี้ โอเค x แทน ขนม ที่เหลือ ให้ y แทน รายได้จากการ ขายขนม จะ ได้ว่า y เท่ากับ 40 บวก 2x 60 ลบ x อย่าลืมนะคะ x คือจำนวนขนมที่เหลือ เท่ากับ หน้าคูณหน้า 40 คูณ 60 ได้ 2,400 ทีละตัวนะคะ หลังคูณหลังได้ลบ 2x กำลัง 2 ในคูณในบวก 120 x แล้วก็นอกคูณนอกลบ 40x เท่ากับ 2,400 บวก 80x ลบ 2x กำลัง 2 กลับใหม่นะคะ เรียงพจน์ ดึงตัวร่วม เพื่อให้ x เหลือตัวเดียวให้ได้ พอได้ตัวนี้ปุ๊บ ใช้ผู้นามค่ะ ดูวงเล็บสิ2คูณ x 2หน้าหลังคูณ20ได้ 40x ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น x กำลัง2ลบ2หน้าหลัง บวก หลังกำลัง2อันนี้นะ แล้วก็ลบ 1,200 ปกติ บวก20แล้วตรงนี้มีบวก20กำลัง2ก็ต้องเป็นอะไร ลบด้วย20กำลัง2ด้วย เธอก็จะได้ใหม่ว่าลบ2วงเล็บ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง2ลบ 1,200 ลบ2 20ก็400เธอจะได้ใหม่เป็นลบเอาตัวเลขมารวมกัน พอเธอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเธอก็จะพบว่าอะไร ได้คำตอบแล้ว เนี่ย มุกดาต้องตั้งราคาขนมชิ้นละกี่บาทจะพบว่า Y มีกำไรมากสุด มีค่ามากสุด ตั้งขนมชิ้นละบาทที่ได้รายได้มากสุดนะ เมื่อ x เท่ากับ 20 x น้อยกว่า 20 ไม่ได้เพราะอะไร มันจะได้ค่าติดลบ แล้ว x เนี่ยเป็นอะไร เป็นจำนวนชิ้น จำนวนชิ้นมีค่าติดลบได้ไหม ไม่ได้ ตอบแล้วนะ ดังนั้น มุกดา ทวนคำถามคะ ต้องตั้งราคาขนม ชิ้นละ 40 บวก 2 วงเล็บ 20 เอามาจากไหนนี่ไง จำได้ป่ะ ราคาขนม นี่คือราคาขนม ก็จะได้ 40 บวก 4 2 4 40 เท่ากับ 80 บาท จึงจะทำให้มีรายได้จากการขายมากที่สุด มาดูข้อ 3 ข้อ 3 มี 3 คำถามย่อยเลยนะเนี่ย